ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมกำลังสิออกไปนะครับ ออกไปซื้อตู้เย็นมาให้ยายทองเหรียญนะครับ ให้ลุงเพิ่นพาไปซื้อนะครับ เพิ่นมีรถใหญ่นะครับ เพราะว่าตู้เย็นเขาเจ้าบ่มาส่ง ก็ต้องเอารถใหญ่ไปเอานะครับ นี่คือเส้นทางเส้นทางหนึ่งครับพี่น้องที่จะไป
หนองหาน
หนองหานนะครับ ทางลัดอีกทางหนึ่งนะครับ ครับ ป่า ทาแป้ง เดี๋ยวมัน ไปหลายๆ ทางครับพี่น้องครับ ไปทางไงก็ได้ครับ ทางเส้นอุดรสกล หรือว่าสิลัดไปทางหนองงิ้ว อันนี้สิลัดออกไปทางหนองบ่อครับ หนองบ่อนะครับ ลัดมาทางไอ้หม่องเสือกาบูเลี้ยงควายนะครับ ควายเพิ่น <laughs> ไปทางไหนบุคคล ครับพี่น้อง ขึ้นถนนใหญ่แล้วครับ ลัดมาสอดบ้านหนองบ่อพอดีนะครับ มื้อนี้สิป้าสิไปเรียกสีเพิ่นนะ <laughs> เรียกสีตู้เย็นให้ยายทองเหรียญนะครับ
สวยๆ พุ่นแล้วยายทองเหรียญ
<laughs> ครับ ขอขอบคุณคุณแม่ประไพพันหลายๆ เด้อครับ เด้อ ที่สิซื้อตู้เย็นให้ยายทองเหรียญครับ ไปแล้วครับ
จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เพิ่นช่วยเหลือยายทองเหรียญเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นใจบุญหลายซะ ให้เพิ่นร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง
ครับ ขอบคุณสุผู้สุคนครับพี่น้อง FC บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับ ที่ซอยเหลือยายทองเหรียญมาแล้วก็เป็นห่วงเป็นใย โอ้ย ได้บุญได้ทานนำกันหมดสุคนครับพี่น้องครับ เอาได้บุญกุศลหลายๆ ทุกคนครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังมุ่งสู่หนองหานแล้วครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้อง กำลังเอาขึ้นรถนะครับ ลุงเพิ่นกำลังเอาขึ้นรถนะครับ ได้ตู้เย็นมาแล้ว ยายทองเหรียญมาถึงพี่น้องครับ ลุงเพิ่นกำลังเอาขึ้นรถอยู่ครับ ครับ พนักงานร้านเพิ่นนะครับพี่น้อง เอามัดมัดมัดดีๆ <laughs> โอ้ย คนสวยมัด <laughs> คนสวยมัดตู้เย็นครับ
เป็นไหนใครวะ
ครับพี่น้อง <laughs> เอาตู้เย็นมาแล้วครับพี่น้องครับ มาหอดบ้านยายทองเหรียญแล้วนะครับ
ไปกินแล้วติมื้อนี้
กินได้ คันกินนี่ผมนี่
ผมก็สิ
ผมบ่เผา
มาให้ยายไฟให้อยู่ครับ จังสิย้ายตำแหน่งมา ลุงกับป้านะครับ เพิ่นไปซอยขนมาให้ตั้งแต่อยู่ตลาดพุ่นละนะครับ เอามาที่นี่ ได้เด้อตู้เย็นน่ะ ขอบคุณคุณแม่ประไพพันธ์หลายๆ คุณแม่ประไพพันธ์อยู่บ้านนั่น ดงพนยอสิ เออ
บ้านพนยอ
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 เพิ่นซื้อตู้เย็นมาให้ ปะที่สิได้ใส่น้ำโกโก้ได้ปะที่นี่ ใส่น้ำเย็นกินได้ปะที่นี่
จ้า
นั่นไข่ ไข่ ไข่ เอาไข่
เอาไข่ เอาไข่มาพี่
ไข่ ไข่นี่บำรุง อันนี้ไข่ไก่ อันนี้ไข่ไก่ได้คู่พร้อม อันนี้ขนม
อันนี้ขนมนี่
ไข่หงส์กิน
คุณแม่ คุณแม่ประไพพันธ์บ่ครับ
คุณแม่ประไพพันธ์ เออ
สาธุ ให้โยโย่ยิงๆ เด้อคุณแม่เด้อ อยู่นำลูกนำเต้าไปโดนๆ นะครับ
เออ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ มื้อนี้มาแล้ว
คุณน่ะ เขาจุ๊บอีก
จุ๊บอีกบ่ นาน อย่ากินอีกเด้อ เราเข้าใจบ่เนี่ย
เศร้ากินเด้อ
กินนี่เดี๋ยวบัดที่นี่ บัดที่นี่ป้าเพิ่นสิมาด่าเด้อบัดที่นี่
สุขภาพ
เออ เออ
รักษาสุขภาพ
กินบ่ได้
เพราะว่าเฮาอายุหลาย
ถ้ากินผมสิบ่ไปเฝ้า ผมสิหนีเมื่อบ้านเลย
เออ
แม่น
ถูกต้องเลย
ต้องกิน
ถึงเวลาเฮ็ดงานผมก็สิมาเฮ็ดงาน
เออ
แต่ว่าถ้าเรากินเหล้าผู้เฝ้านี่ที่มันทรมาน
เอา
เอามากิน บอกให้
กิน กิน เอาละ อันนี้ไปถ่า ตุนถ่าหยังกับบ้านไป เดี๋ยวสิเขามาเฮ็ดไฟให้อยู่ดอก เออ เขามาย้ายไอ้อันนั้นไฟให้กัน สร้างบ่ทันได้อยู่ สร้างบ่ทันได้ว่างครับ พี่น้อง เอาพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามข่าวข่าวของยายทองเหรียญครับ มื้ออื่น มื้อสุดท้ายในการที่สิไปให้ยานะครับ ให้ยาต้านเชื้อ ฆ่าเชื้อในกระแสเลือดนะครับ พี่น้องครับ เอามาให้แล้ว ตู้เย็น ตู้เย็นไอ้ก็คือว่าเพิ่นสั่งว่าถิ่มไว้ก่อน
ครับ
ประมาณจักไอ้นั่นเนาะลุงเนาะ
ครับ มื้อเช้า
เออ มื้อเช้า เออ มื้อเช้า
เสียบปลั๊ก
ครับผม บ่เป็นหยังครับ
เสียบปลั๊กแล้วๆ ครับ ครับ ปล่อยถิ่มไว้อีกจัก
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงจั่งเอาของแช่
แม่น แม่น จั่งหาแนวมาแช่บัดที่นี่
ถูกต้องครับ
เพื่อรักษา
รักษาตัวนี้ต้องหามา
คันบอกว่าฟัง โอ้ บักส่งโก้แต่ว่าใส่นี่ <laughs> อุ่นดีวะ
เอาพัดลมมาหาแม่ยายทาง
เออ หันพัดลมมาให้เรานะ เปิดพัดลมให้เรานะ
โอ้ย ได้กินขนมแซ่บมาบัดนี้
ไม่ยากครับ
ครับ
บอกว่าไม่นี่ก่อน
ดีใจบ่ ดีใจบ่ เออ ดีใจตัว บ่ดีใจไหนบ่ที่นี่
แต่มันดีเนาะ มีคนมาดูแลนี่ โอ้
เออ
เป็นบุญเจ้าหลายเนาะยาย
บุญหลายครับ ผู้ใดก็ฮักอะห่วง เออ คันเซาเหล้าได้แฮงแต่สิได้หลายกว่านี้ แต่ว่าคันเซาเหล้าบ่ได้ก็สิเอามาแช่ไว้ตู้นี่
เย็นมาไว้นี่ครับ
แต่คนอุปถัมภ์ค้ำชู
อ่ะ พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณหลายสำหรับพี่น้อง FC ที่ติดตามช่องของอาจารย์คมเคียวครับ แล้วก็ขอขอบคุณป้านะครับ ป้าตุ๋ย หรือว่าอาจารย์กาญจนีหลายๆ แล้วก็ลุงนะครับ นะครับ ลุงทองคูณ ยายทองเหรียญ จำได้บ่นี่ จำอาจารย์กาญจนีได้บ่ จำได้บ่ <laughs> จำได้บ่ เออ จำครูตุ๋ยได้บ่ <laughs> ออกไปเอาเจ้ามันเลยยาย เขาถางถิ่มบ่แล้ววะ เอาพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณหลายเด้อพี่น้อง FC ที่กดติดตามช่องของอาจารย์คมเคียวครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ซอยเหลือยายมาครับ น้ำจิตน้ำใจความเป็นห่วงเป็นใยครับ ได้บุญได้กุศลนำกันครับพี่น้อง เอาให้ชีวิตใหม่กับยายทองเหรียญทุกๆ คนครับ พี่น้อง FC
จ้า
เออ จุ๊บนะ นาน